สนับสนุนโดยเคาน์เตอร์เซอร์วิสสะดวกใจใกล้ทุกเวลา สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพูแชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
KFC 7 Shoot ซีซั่น5
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนเป็นข่าวนะครับรายการที่จะเจาะลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังประเด็นต่างๆในวงการกีฬาแล้วก็บุคคลในแวดวงกีฬาไทยนะครับแขกรับเชิญของผมวันนี้ครับเป็นอดีตนักเทควันโดทีมชาติไทยต้องบอกมีดีกรีระดับแชมป์โลกแชมป์เอเชียนเกมแล้วก็เป็นถึงแชมป์ซีเกมถึง2สมัยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเบนเข็มจากการเป็นนักกีฬามาเป็นโค้ชตัวเองแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับในการแข่งขัน เทควันโดเยาวชนนะครับโคเรียนโอเพ่นที่ผ่านมาพาน้องๆเยาวชนนั้นคว้าเหรียญทองได้มากมายวันนี้เราอยู่กับคุณแม็กซ์ชัชวาลขาวละออครับสวัสดีครับแม็กซ์ครับครับไม่เจอกันนานสบายดี
สวัสดีครับ ครับ สบายดีครับ
ขอบคุณที่ให้เวลามาร่วมรายการนะครับ
ยินดีครับ
ก่อนที่จะไปที่ประเด็นที่น้องแม็กซ์เป็นโค้ช เทควันโดเนี่ยถามก่อนเลยดีกว่าตัวน้องแม็กซ์เองเริ่มเล่นเทควันโดที่ไหนอายุเท่าไหร่
ก็เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ8ขวบครับปัจจุบันก็อยู่กับวงการเทควันโดมา17ปีแล้วครับ
ครับ โอ้โห17 ปี
ครับ
ถ้า นับเป็นคนนี่วัยรุ่นเต็มที่เลยนะวัยรุ่นเต็มที่เลย
ครับ
ตอนเล่นอายุตะกี้บอกว่าอายุ
8ขวบ
8 ขวบทำไมถึงเล่น
ครับ ก็ตอนแรกเดินห้างสรรพสินค้าครับไปเดินกับคุณพ่อคุณแม่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็เห็นโรงยิมเทควันโดอยู่แล้วก็ที่ชอบจริงๆเลยเพราะว่าเทควันโดท่าเตะสวยครับ
ครับ อ่า อืม อ่า
แล้วก็ที่สำคัญได้ใส่ชุดเทควันโดมีผูกสายมีอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ได้เห็นเด็กๆรุ่นเดียวกันเรียนอยู่ด้วยครับก็เลยสนใจอยากจะเรียนเทควันโดจริงๆแล้วอยากใส่ชุดมากกว่า
อืม อืม ครับ อยากซิมร่างขวาใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> คือตอนที่เริ่มเล่นนี่แค่แบบอยากใส่ชุดอยากออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ จริงจริง
คิดถึงแข่งขันไหม
จริงๆไม่ได้คิดแข่งขันแล้วก็ไม่รู้จักกีฬาเทควันโดด้วยครับแต่เห็นชุดสวยแล้วก็ท่าเตะเทควันโดสวยมีเตะที่ศีรษะมีเตะสูง
อืม ครับ
มีอะไรอย่างนี้พอเห็นปั๊บก็เลย อยากเรียน
อ่าฮะ
ขอคุณแม่ขอคุณพ่อตอนแรกก็ไม่ได้ครับต้องตื้ออยู่นานกว่าจะได้เรียนครับ
ครับ อ๋อแล้วทำไมคุณพ่อแม่ถึงใจอ่อน
ก็เราอาศัยลูกตื้อมากกว่าครับ
<laughs> โดนเพื่อนแกล้งว่าตอนเด็กๆเลยอยากเอาไปเตะเพื่อนบ้างอะไรแก้แค้น
ก็มีบ้างแต่ก็แกล้งแบบเพื่อนๆด้วยกันแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาเทควันโดไปทำร้ายเพื่อนหรือ
อ่าฮะ
ไปแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคืออยาก
ครับ
อยากเรียนเพื่อป้องกันตัวด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้ท่าเตะด้วยครับแค่นั้นครับ
อื มผมเริ่มจากชุดสวยนะครับเห็นมีสายจะมีเขาจะมีกี่ระดับสาย
ครับ ก็มีทั้งหมด7ขั้นครับตั้งแต่สายขาว
ครับ
สายเหลืองสายเขียวแล้วก็สายฟ้าแล้วก็น้ำตาลแดงแล้วก็ดำครับ
ดำนี่คือเก่งสุดแล้ว
ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นการสอบเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆครับฝีมือความเก่งของนักกีฬาหรือของแต่ละคนอยู่ที่การซ้อมมากกว่าครับ
ครับอ๋อจะเขาจะต้องมีการสอบเลื่อนขั้นเลยไหม
ใช่ครับ มีการสอบเลื่อนสายขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ถ้าใครอยู่สายสูงๆสายดำก็จะมีตั้งแต่ขั้น1ถึงขั้น10ใครอยู่ขั้นสูงๆก็แสดงว่าอยู่กับเทควันโดมานานครับ
อ๋อพวกเก่าแล้วดิพวกนี้นะ เราไม่ต้องถามแล้วนะว่าน้องแม็กซ์สายอะไร
ครับ
<laughs> รายการแรกที่ลงแข่งเลยสำหรับแม็ก
ก็ถ้าเป็นรายการแรกในประเทศไทยก็คือ แมตช์ทั่วไปครับเป็นแมตช์เหมือนกับตามโรงยิมเขาจัด
อ๋อเรา
เหมือนกับชิงแชมป์ธรรมดาที่เชิญแต่ละโรงยิม มาสู้กันอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับ
มาสู้กันได้รางวัลไหมลงครั้งนั้น
แพ้รอบแรกเลยครับตอนนั้น
แพ้เรา อย่างนั้นท่านผู้ชมก็กว่าจะประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตการเป็นนักกีฬาเนี่ยต้องต่อสู้ฝ่าฟันชัชวาลขาวละออนี่ไม่ใช่ลงและชนะเลยนะครับลงและแพ้นะแล้วถ้าเป็นแมตช์ระดับชาติ
<laughs> ครับ ก็ระดับนานาชาติเริ่มแรกต้องย้อนไปตอนปี 2546เมื่อ 10 ปีที่แล้วผมแข่งเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่เวียดนามตอนนั้นปี
ครับ
2003ใช่ครับ 10 ปีที่แล้วครับก็
ครับ 10 ปี
ตอนนั้นได้เหรียญทองกลับมาครับ
อืมแหมหลังจาก แข้งขาบวมไปเยอะเลยนะได้เหรียญทองกลับมาตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับแล้วมันก็เป็นแมตช์ที่จุดประกายแมตช์หนึ่งที่ทำให้ เราอยากได้เหรียญทองทุกๆแมตช์ในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยเพราะว่า พอได้เหรียญทองแล้วมันทำให้เราดีใจและพ่อแม่ยิ้มออกด้วยครับเพราะแต่ก่อนต้องย้อนไปว่าแม็ก
อืม
ชอบทำให้พ่อแม่เครียดซีเรียสเพราะว่าแต่ก่อนยังใช้ชีวิตวัยรุ่นหรือว่าอยู่กับเพื่อนอะไรก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเรียนไม่ค่อยฟังคุณพ่อคุณแม่ครับ
อืม อ่าฮะ
แต่พอเรามาหันมาสนใจกีฬาแล้วก็ มาได้เหรียญทองก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ดีใจมันก็ เป็นแรงบันดาลใจทำให้เราภูมิใจตัวเองด้วยครับที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ยิ้มได้ก็เลย
ครับ อืม
ซ้อมต่อต่อเนื่องมาแล้วก็หนักเหมือนเดิมครับแล้วก็ทำให้ได้เหรียญมาครับ
อืม ก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นการจุดประกายให้กับเราว่าเออเราต่อสู้มาขนาดนี้พ่อแม่ภูมิใจสร้างความภูมิใจพ่อแม่นะครับก็คืออย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่ก็จะ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าไม่คิดผิดนะครับที่ยินยอมให้แม็กหัดเทควันโดจนได้นะคือดื้อจนได้ดีนอกจากเล่นเทควันโดแล้วเนี่ยชอบกีฬาอย่างอื่นด้วยไหมครับ
ครับ ก็มีกีฬาอย่างอื่นก็มีครับอย่างยิงปืน
ชอบยิงปืนด้วย
ชอบยิงปืนครับเพราะว่าชอบกีฬาอะไรที่ผู้ชาย
อืม
ห้าวๆเล่นกันประมาณนั้นครับชอบในการแข่งรถแต่ไม่ได้แข่งตามถนนนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ชอบแข่งในสนามอะไรอย่างนี้ครับ ชอบดูการแข่งรถการยิงปืนมากกว่าครับ
ยิงปืนนี่เคยไปลงสนามไหมครับ
ก็เคยลงแข่งขันแล้วก็ อาจารย์ที่สอนผมก็พี่เอ็กซ์จักริดครับ
อ๋อ <laughs> นี่แหม
<laughs> พี่เอ็กซ์
คนเป็นข่าวเหมือนกันคนนี้
คนเป็นข่าวเหมือนกันกำลังดังเลยก็พี่เอ็กซ์คอยเคยสอนแล้วก็สอนวิธีการเลือกปืนในการยิงอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ก็คือชอบแล้วก็ได้มีลงแข่งขันบ้างแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาจริงเอาจังกับกีฬายิงปืนคือเล่นเพื่อสนุกให้เราได้เรียนรู้มากกว่าครับ
อืม
อืม
นะฮะก็นะครับก็นอกจากจะเทควันโดซึ่งเป็นกีฬาหลักแล้วเนี่ยยังมียิงปืนด้วย
ครับ
แหมอาจารย์ก็ไม่ใช่ใครคนเป็นข่าวแล้วกำลังดังอยู่นะแล้วก็ต้องอย่าเพิ่งไปพูดถึงเขาเดี๋ยวโดนฟ้อง <laughs> ตอนที่แม็กเข้าสู่การเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติ
ครับ
อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของโค้ชเชยองซอกเนี่ย โค้ชเชโหดไหม
ก็ต้องบอกเลยว่าอย่างที่มีข่าวหลายต่อหลายครั้งว่าโค้ชเชดุโค้ชเช
อืม
เต็มที่แล้วก็เข้มงวดในการฝึกซ้อมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นก็จริงอย่างที่เป็นข่าวครับ
จริงอย่างนั้น
ต้องบอกเลยว่าซ้อมหนักแล้วก็ในการซ้อมของโค้ชเชคือนักกีฬาจะต้องเต็มที่ตลอด
ครับ
อย่างซ้อมเช้า2ชั่วโมงซ้อมเย็น3ชั่วโมงอย่างนี้ก็คือ ต้องเต็มที่ตลอดห้ามคุยกัน
อืม
สำคัญเลยเรื่องคุยกันเรื่องเล่นกันโอ้โหเรื่องระเบียบวินัยโค้ชเชเป๊ะมากครับ
ครับแล้วตอนที่เราเล่นเนี่ยเรียนด้วยซ้อมด้วยซ้อมเช้าซ้อมเย็นเงี้ยแล้วเวลาเรียนกับเวลาการซ้อมกีฬาแบ่งมันแบ่งไหวไหมอ่ะ
ก็ เหนื่อยแน่นอนครับแต่ก็ต้องอดทนครับเพราะว่าซ้อมเช้าเสร็จแล้วก็ไปเรียน
ครับ อืม
แล้วก็กลับมาซ้อมอีกที5 โมงถึง2 ทุ่มแต่ถ้าช่วงใกล้แข่งก็จะมีหนังสือขอตัวจากสมาคมออกไป
ครับ
ว่าเตรียมแข่งแมตช์นี้แมตช์นี้ก็จะมีหนังสือขอตัวไปแล้วก็จะไปขอทางอาจารย์ผู้สอนทางมหาลัยเพื่อที่จะ หยุดซ้อมหลังจากหยุดเรียนเพื่อที่จะมาซ้อมเพราะว่าใกล้แข่งแล้วจะซ้อม3เวลาครับ
ครับ อือฮึ
เช้ากลางวันเย็นพอแข่งขันเสร็จก็จะไปเรียน เราเรียนอะไรไม่ทันก็จะมีอาจารย์คอยสอนคอยติวให้
อ่า
ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับที่คอยช่วยเหลือนักกีฬามาโดยตลอดโดยเฉพาะของแม็กนี่ทางมหาวิทยาลัยคอยช่วยเหลือคอยดูแลเรื่องระยะคอยหาอาจารย์มาสอนพิเศษให้
ครับ ครับ
คอยช่วยเหลือเรื่องเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
อืมก็มหาวิทยาลัยเอกชนก็จะมีรูปแบบการสนับสนุนนักกีฬาไม่เหมือนกับมหาวิทยาลัยของภาครัฐ
ครับ
นะซึ่งค่อนข้างจะเข้มงวดบางทีจะ strict นะครับนักกีฬาจะซ้อมหรือขาดเรียนบ่อยๆเนี่ยโดน retire ก็เยอะแล้ว
ครับ
ตอนที่เราเรียนด้วยซ้อมด้วยซ้อมกับโค้ชเชเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าสุดโหดโหดมากเลยนะเคยแบบท้อแท้มากจนแบบคิดจะเลิกเลยไหมไม่เอาละเลิกแล้ว
ครับ อืมอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่แม็กไม่เค
ไม่มี
ยท้อแล้วก็ไม่เคยคิดที่อยากจะเลิกด้วยตอนเป็นนักกีฬาเพราะว่า เหมือนกับใช้คำว่าเหมือนแม็กเป็นคนบ้าก็ว่าได้ครับ <laughs> ใครถามใครถามนักข่าวช่องไหนถามก็แม็กก็จะตอบอย่างนี้เสมอว่าแม็กไม่เคยคิดที่จะ ไม่อยากซ้อมตอนเป็นนักกีฬา
ครับ
คนอื่นไม่ซ้อมกันแม็กก็ซ้อมคนเดียวได้ครับ
อืม
วันไหนโค้ชปล่อยพักก็ซ้อมคนเดียวได้เหมือนกับถ้าเราไม่ซ้อมเหมือนกับเรา ขาดอะไรบางอย่างในวันหนึ่ง
ครับ
เหมือนกับมันไม่ได้ทำอะไรแล้วมันไม่สบายใจประมาณนั้นครับอย่างน้อยขอให้ได้วิ่งบ้าง
แหม อืม
อย่างน้อยขอให้ได้เตะสัก10 นาทีก็ยังโอเคครับ
ก็ยังดีนะ
ครับ
กรณีนี้คงเหมือนกับน้องอุ้มณัฐฐานันจันทร์กระจ่างนะครับนักว่ายน้ำอันนั้นก็ประเภทบ้าซ้อมเหมือนกันวันไหนไม่ซ้อมนี่ไม่ได้เลยนะขาดใจขนาดนอนอยู่โรงพยาบาลยังจะแบบขอหมอออกมาซ้อมอ่ะ
ครับ ครับ
ก็น้องแม็กคงจะเป็นประเภทเดียวกันครับก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไม่ทราบนะครับว่ากว่าที่จะประสบความสำเร็จในครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับแล้วตอนที่ลงแข่งเนี่ยเป็นนักกีฬาระหว่างที่เราเป็นนักกีฬาอยู่เนี่ยเป็นแชมป์รายการไหนที่ประทับใจมากที่สุด
ก็ต้องยกให้รายการตอนปี 2011 ก่อนเลิกเล่นครั้งล่าสุดนะครับก็คือการแข่งขันชิงแชมป์โลก
ครับ อืม ชิงแชมป์โลก
ที่เมืองแดกูประเทศเกาหลีใต้ก็ชิงแชมป์โลกถือว่าเป็นมหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในกีฬาเทควันโดแล้วครับ
ครับ อืม
ก็ภูมิใจครับเพราะว่าตัวเองแข่งมา 3 ครั้งตั้งแต่ปี 2007 ปี 2009 ปี 2007 ได้เหรียญเงิน ปี 2009 ได้เหรียญทองแดงปี
ครับ
2011 ก็ตั้งเป้าไว้ว่า อยากจะได้เหรียญทองสักครั้งหนึ่งเพราะว่าคนไทยยังในรอบ 36 ปียังไม่มีใครเคยทำได้
โอ้โห
ก็เลยตั้งใจว่าอยากจะทำให้ได้
เป็น
แล้วตอนนั้นน้องจูนรังสียานิสัยสม
ครับ
ได้เหรียญทองไปก่อนแล้ว
โอ้โห
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายยังไม่มีใครเคยได้ ก็เลยอยากจะได้บ้างก็ พยายามทำตัวเองให้ได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จก็ภูมิใจในแมตช์นั้นครับ
แล้วเราชนะคู่ชิงเป็นเกาหลีไหม
คู่ชิงเป็นนักกีฬาจากเกาหลีใต้ครับ
โอ้โหคือสองเด้งเลยได้เหรียญทองด้วยชนะชาติต้นกำเนิดเทควันโดด้วยโอ้โหแต่ว่าพอได้แชมป์โลกปี
ครับ ครับ
2011 ปี 2012 เป็นโอลิมปิกที่ลอนดอน
ครับ
ครั้งนั้นเราพลาด
ครั้ง
ไม่ได้ไป
ครั้งนั้นต้องบอกเลยว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมแล้วก
ครับ
็ มีอาการบาดเจ็บด้วยตอนนั้นยังมีรุ่นน้องผมก็คือน้องไอเจ้าไอเป็นเอกราเกตที่สภาพร่างกายพร้อมและตอนนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงพีคของเขาเรา
ครับ
ให้รุ่นน้องไปดีกว่าเพราะว่าเราต้องมอง ถึงผลงานของประเทศเรามากกว่าครับถ้าเรา
ครับ
ดื้อดันที่จะไปแล้วก็ไปแล้วทำไม่ดีเนี่ยโอกาสที่ประเทศเสียผลประโยชน์มากกว่าครับ
อืมก็ครับท่านผู้ชมมันก็เป็นแนวความคิดของชัชวาลขาวละออนะครับในการที่ยอมเสียสละคือตัวเองเนี่ยเป้าหมายสูงสุดเนี่ยทุกคนจะต้องเป็นกีฬาโอลิมปิกอยู่แล้วแต่ว่าในเมื่อตัวเองไม่พร้อมเปิดโอกาสให้คนอื่นดีกว่าช่วงหน้าครับนอกจากชีวิตการเป็นนักกีฬาแล้วจะ
ครับ ครับ
พาท่านผู้ชมไปฟังเรื่องราวในการเป็นโค้ชบ้างแล้วก็ทำผลงานได้ดีซะด้วยจากรายการแรกที่เริ่มเป็นโค้ชครับ